ลุกลุกกับตานี่เลยเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอยากคุยอะไรกับ
ไปดูที่มันเสียหายแค่ไหน
ไปดูดิ
เครียด
เครียดเราไปทำทำปู่ก็จะให้อยู่เงินน่ะรอพ่ออยู่
พ่อไม่มีพ่อไม่
พ่อก็ไปทำงานอยู่
พ่อไม่อยากรักษาผม
อืมเผาแล้วมันเสียหายแค่ไหนไปดูสิ
บ้านผมเวลา ที่หลังลงที่ละ แต่บ้านผมเวลาถ้าบ้านพี่น้องกัน
แต่ก็คือหลังนี้ด้วย
เด็ดมั่วเว้ย
หลังนี้ด้วยใช่ไหม
หลังมันของญาติกันครับ โอ้ยผมเสียหายหลายที่
ตรงไหนเริ่มจากไหน
ทำไมถึงเผาทำไมถึงเผาเล่าให้ฟังหน่อย
เครียดครับมือ
เครียดเรื่องอะไร
เป็นนิ้วเราครับทำงานทั่วไปปกติไม่ได้ครับหาเงินไม่ได้ แล้วทางบ้านก็ ไม่อยากออกค่ารักษาเพราะ คือถ้าผมทำงานได้ผมทำงาน รักษาผมเองได้แต่ตอนนี้ผม ไม่ได้ครับ
น้อยใจทำไมต้องไปทำต้องถึงขนาดเขา
เสียหายแค่ไหนดูสิ
ดูดิเนี่ย มันเสียหายขนาดไหนเนี่ย
ดูดู
ใช้อะไรเผาถามเขาดูดิ
ใช่อะไรเผา
ไอ้น้ำมันเก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง
ไป
ไป
เต็มตุงไหม
ซื้อมาหนึ่งตุงร้อยห้าสิบบาทครับ
นั่นซื้อมาตัวนี้
เราเริ่มเราเริ่มไปเผาจากตรงไหนก่อนไปเล่าตรงไหนก่อน
จาก
เดิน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 เข้าไปตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้
บ้านครับ
ที่ตำรวจดูหน่อยไป
ชี้ให้ดูหน่อย
โอ้ตาย
แล้วก็ ลาดเสานี้ครับ เสาเอกลาดเสาที่สองแล้วก็เสาสาม โยงมาเสาที่สี่ตรงนั้นครับแล้วก็ลงบันไดเริ่มจากเสาที่สามตรงนั้น
เริ่มจากเสานี้
ครับ
แล้วก็บ้านหลังนั้นไม่ได้เข้าไปใช่ไหม
ครับ
ของผมครับ ของผมครับอาจารย์พี่น้องกันนี่ละ อัน เป็นผู้อ้ายเป็นผู้เอื้อยนะ
เป็นมาหลายปีแล้วก็ไม่มีใครช่วยผมเลย
เราก็ต้องเข้าใจสภาวะครอบครัวใช่ไหมมันมันไม่ใช่
มาอยู่ในคุก มันจะสบายไหม
สุดท้ายทำอะไรไปก็
ทำได้อะไรมา
เผาแล้วแล้วปู่แล้วปู่เขาจะนอนไหน
หากี่วันกว่าจะได้บ้าน
อยากจะขอโทษอะไรปู่ไหม
ต้องทำยังไงบ้างครับต้องลง ทำไมกราบด้วยประมาณนั้น
ขอโทษย่ากับปู่ไหม
เอ้ยไม่ต้องขอดอก
ไม่รับใช่ไหมหรือยังไง
บ่ต้องขอคนเก่ง
อ่า
ย่านี่ก็ใจคือกัน
เก่งไปเลยถ้าเก่ง
เก่งไปเลย
คุกเลย
ย่านี่ฮักหลานน่ะเลี้ยงหลานมาบนตกภาคลากดินเงินนี่จ่ายเฟ้อเฟ้อย่านี่อึดปานไหนกับหลานบ่ค่อยอึด โลกให้เลย ถ้าอยากไปหาหมอก็มือดี อยากอยากอยู่ เฮ็ดหยังกับยาเฮ็ดเลย
เป็นไง
เขาบอกผม
เสียใจไหมเสียใจไหมสิ่งที่ทำไว้เนี่ย
เสียใจครับ
เพราะว่ามันเรื่องเล่นๆมันก็เรื่องใหญ่ด้วย
แล้วจะอยู่ยังไงตาปู่กับย่าจะอยู่ยังไง
ตอนนี้คือ
ตรงนี้เป็นไงรู้สึกรู้สึกเสียใจไหมที่ทำลงไป
เสียใจครับ
ดูสภาพที่เราทำดูเราเสียใจไหมสำนึกบ้างไหมเนี่ย
ปู่กับย่าจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ปู่ย่าจะไปนอนไหนเนี่ย
นอนข้างถนน
เออ แล้วไอ้เงินที่เราอยากได้กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันเทียบกันได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ยังขุ่นอยู่เลย
ฮะ ไม่แน่ใจแค่แค่บ้านถามยังไม่รู้เรื่องอยู่ เขาจะตัดไฟหรือยัง ไฟไหม้ครับมันมันเตาไหมันเตาไห มันเตาไหครับไฟกำลังลุกลาม เขาจะตัดไฟแล้ววะเขาจะ เปิดน้ำก่อนพี่เปิดน้ำก่อนนะฮะ เปิดน้ำให้คนก่อน เปิดแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว บ้านเตาไหนะครับบ้านเตาไหทางออกมาบ้านหลุบครับบ้านเตาไหตอนนี้เพลิงลุกไหม้ไปสองหลังแล้วครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองจากเทศบาลหลุบเทศบาลห้วยโพกำลังอยู่ระหว่างใช้น้ำนะครับ บ้านเตาไหนะครับช่วงบ้านเตาไหครับทางมาบ้านหลุบ ให้ทางรถดับเพลิงด้วยนะครับ บ้านเตาไหครับบ้านเตาไหจุดเกิดเหตุบ้านเตาไหครับ ทางออกมาบ้านหลุบครับ ริมถนนสายหลักครับกาฬสินธุ์กรมราไสย ช่วงนี้เพลิงลุกไหม้ไปสองหลังคาเรือนครับ
ร้อน ข้างในกี่หลังแล้วนะเจ้า
หลังเดียวหลังเดียวนี่ติดกันนี่ครับหลังนี่หลังไหนหลังไม่ใช่หลังนี่เจ้าของเรือหลังไหนมาคนออกเลย
ของขนออกไม่ทันหรอ
เจ้าเช็คแล้วไม่ไม่มีคนติดค้างภายในบ้าน เอ่อตอนนี้ไฟฟ้าทำการตัดกระแสไฟเรียบร้อยครับผมขอบคุณมาก
แก แขนพอดี ขอเงินน้ำ บัดนี้ปัจจุบันข้าโน่นนี่นั่น ไปเลย หลบความใจว่า เอาก็น่าจะว่านะแล้ว ด้านหลัง หลังนึงอยู่กลางต้น หลังเขาไม่เห็นหมดอย่างนั้นมันเรื่องนะ
พูดอะไรที่มันมันอยู่หนึ่งเกิด สามคือค่าที่สามคือค่าที่ ปกติไม่เราก็ถือไม่ได้ปกติว่าปกติยังไงที่เกิดประมาณว่าผมประกาศสอบผมกับว่าเพราะว่า คุณบอกว่าขอขอเงินบ่ได้ อาจจะเสียนะ
สัมผัสตาเราหรือเปล่าครับเรานั่งอยู่พุ่น
แล้วซุ่มเสื้อผ้าบางสังกะสีไปที่ไหนอยู่กำลังแก้สังกะสี
ที่เขาหลายๆได้ห้องขั้วห้อง ห้องเก็บของมัน
ไฟห้องไฟ
ก็
รถไปทางไฟดิ เป็นอะไรไฟที่
ในในช่องเสียงบ้านเขา
อะไรของเจ้าของบ้าน
ตอนตอนที่
อยู่เด้มันนั่นมันหนักมากอีดีเนี่ยลมมีล่มล่มตัว
อืม
จนไม่ได้จูงรถเล่นหนีฝนกับป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กหังบ่ตกอีหลี
อืม คือบ้านเรานี่เป็นบ้านไม้บ่ครับหรือเพิ่นปูนครับ
ฝนน่ะ ค่าบ้านไหม้หมด
อืม
บ้านไหม้หมด
เว้าให้ฟังแหน่
หลานขอเงิน
อืม
หลานขอเงินเจ็ดพัน ย่าก็เลยว่าบ่มีเงิน
ขอไปหยังครับ
บาสิเอาไปโรงพยาบาลอัน ธนบุรีสิไปเบิ่งมือมือเพิ่นรีบ
อืม อืม
แต่ว่า
มือมือเพิ่นรีบรีบเพิ่นรีบมาโดนไป
รีบมันโดนแล้วเป็นเด็กน้อยอยู่
อ๋อ
ปสี่ปห้านี่ละมือรีบน่ะ
ตอนนี้เพิ่นอายุกี่ปี
ยี่สิบปี ใหญ่แล้วจับไปขังสันดานมันเนี่ย
อืม อืม แล้วแล้วเป็นหยัง
ปีหน้านี่คัดเลือกทหาร
อะ
ขอเงินบ่ได้
อืม
มือมือว่านนี่ย่าซื้อรถเพิ่นเอามาขายให้เนาะพ่อใหญ่สุกิจซื้อขายให้สองหมื่น
อืม
ย่าก็เลยให้ว่าเอาไปกดเงินแม่แม่เนี่ยสองหมื่นไปกดมา
อืม
บาทที่เงินเหลือๆหันสามพัน
อืม
เพิ่นเพิ่นเลยขอเจ็ดพัน
อืม
เงินมีสามพันเพิ่นได้ว่า ซื้อทำไมรถ มีแค่สามพันจะได้บ่ย่าก็เลยบ่ปากก็เลยเลยเว้าต่อไปเพิ่นก็เลยเว้าอีกย่าก็บ่ฮู้ซ่าดอกผ่านเผาอีหลี
ใช่
บ่ให้เผาบ้านเด้ว่าซั่นว่าจังซี่ล่ะแต่ว่าก็บ่เห็นเขาเผาแต่ว่าเห็นถือตุงอยู่นั่งอยู่นำกันนี่ล่ะกับยายนี่
อืม ครับ
เห็นถือตุงแต่ว่ามีน้ำมันหรือบ่มีบ่ฮู้
กี่โมงครับเจอตุ่ม
ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายกว่าๆนี่ล่ะ
อืม
นั่งอยู่นี่มันก็นั่งขี่รถขับไว้จังซี่
อืม
บ่มีหยังใดได้แต่แนวซื้อของห้าง <laughs>
อันอันอันหลานเป็นผู้เผารู้บ่แม่รู้
บ่บ่ฮู้บ่เห็นแต่ว่าหั้งเดาเอา
อืม
มันเว้า
เพราะว่าเราเป็นผู้เว้าเนาะจะเผานะแซ่นแล้วว่า
เออเป็นผู้เว้า สิเผาบ้านหันว่าจังซี่
อืม
เผาก็เผาแม่กล้าเผาก็วางสิแล้ว
ประมาณจากสามสิบนาทีไฟก็ลุกขึ้นเนาะ
เผาแล้วเพิ่นเอาไปคอนไว้บ้านหลังใหญ่ในเมืองเด้อว่าซั่นย่าวาจั่งซี่
อื ม
ก็ขี่รถไปเลย
ใจบ่ เสียใจ
เสียใจอยู่แล้วค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเนาะ
เลี้ยงมาแต่น้อยบ่ให้ตกภาครากดินจักเม็ด
อืม
พ่อกับแม่มันเลิกกัน แม่อยู่บ้านดอนนาแก่พ่อนี่ก็อยู่นี่ล่ะนี่ล่ะเลี้ยง โอ้ยเสียใจว่าเลี้ยงดีแล้วมันบ่มักดี
อืม ครับ
มีอยู่แล้วก็สิคิดหลายตัวแต่ว่าไปตรวจหลายหม่องแล้ว
อืม
ตรวจหลายหม่องแล้วเขาว่ารักษาบ่ได้ก็ได้ก็สิเครียดก็เลยสิขอเงินย่า ว่าย่าเจ็ดพันนี่ขอไปหยัง
อืม
สั่นย่าว่าเอาไปหยังสั่น จะเอาไป
เครียดซื่อๆเผาเรือนซื่อๆนี่บ่
รักษามือว่าสั่น
โอ้เอาไปรักษามือ
ว่าซ้ำเนี่ย
โอ้